เอาละค่ะวันนี้ Speed News ของเรานะคะ มีคลิปนะคะ นาทีชีวิตทีเดียวคุณกวางจะมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ใช่แล้ว
คุณคิดดูสิปกติเนี่ยเครื่องบินตกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่มีใครรอดใช่ไหมแต่วันนี้นะคะ เครื่องบิน2ลำชนกันกลางอากาศนะคะ แต่ปรากฏว่าโอ้โหไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ต้องจับตานาทีระทึกขวัญนี้ให้ดีๆเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นฉากเครื่องบินชนกันแต่เฉพาะในภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ แต่ช่างภาพอีริกดอนเนี่ยสามารถเก็บภาพนาทีชีวิตที่เครื่องบิน2ลำเนี่ยชนกันกลางอากาศไว้ได้ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ใกล้จะชนแล้วนะคะ ภาพนี้นะคะ สาเหตุนั้นก็เกิดขึ้นเนื่องจากเครื่องบินลำแรกที่มีผู้โดยสารเป็นสมาชิกพรรคการเมืองคริสเตียนเดโมแครตเนี่ยได้บินเข้าใกล้กับเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะคะ ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารเป็นสมาชิกของพรรคสังคมนิยมทำให้ล้อของเครื่องบินลำแรกนั้นเกิดเข้าไปติดอยู่กับปีกของอีกลำหนึ่งนะคะ งานนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างความตื่นตระหนกใจนะให้กับผู้โดยสารที่ต่างก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือกันอย่างโกลาหลทีเดียวนะคะ
ค่ะถึงแม้ว่าหลังจากที่ชนกันแล้วนะคะเครื่องบินทั้งสองลำเนี่ยจะดิ่งลงสู่พื้นดินนะคะแต่กัปตันเนี่ยก็สามารถบังคับเครื่องบินให้ลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัยค่ะที่หาดทรายที่ใกล้ที่สุดขณะที่อีกลำหนึ่งก็เดินทางกลับไปยังสนามบินรอตเทอร์ดัมนะคะแล้วก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ด้านการบินของเนเธอร์แลนด์นี่ก็อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุนะคะของการชนกันกลางอากาศครั้งนี้ค่ะก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเครื่องบินสองลำเนี่ยจะมาชนกันกลางอากาศได้ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อจริงๆ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคะและแถมที่ไม่น่าเชื่อกว่านั้นคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แสดงว่ากัปตันเครื่องบินนี่เก่งมากเลยนะสามารถประคองตัวลงมาจอดได้โอ้โหอย่างไม่เกิดความเสียหายใดๆ
เก่งมากใช่ ต้องมีสติมากๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเราไปต่อกันที่สกู๊ปดีๆจากปตทนะคะดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางจากปตทวันนี้มากันในหัวข้อจอดรถอย่างไรให้ปลอดภัยไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจอดรถให้ถูกกฎและปลอดภัยกันครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ก่อนหยุดรถต้องให้สัญญาณไม่น้อยกว่า 30 เมตร และหยุดรถได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย และไม่กีดขวางการจราจร 2. ต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถ หรือตามทิศทางที่เจ้าพนักงานจราจรกำหนดไว้ และจอดรถให้ชิดกับขอบไหล่ทาง ไม่เกิน 25 เซนติเมตร 3. ในกรณีที่มีช่องทางเดินรถประจำทาง ใช้ช่องทางเดินรถเดียวกันนั้น ผู้ขับขี่ต้องไม่จอดรถช่องทางนั้นในเวลาที่กำหนด 4. การหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถนอกเขตเทศบาล ผู้ขับขี่ต้องหยุดรถหรือจอดรถในบริเวณที่ผู้ขับขี่รถคันอื่นจะเห็นได้ ในระยะมากกว่า 150 เมตร หรือให้แสงสว่างให้ผู้อื่นมองเห็นได้ชัดเจน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หวังว่าท่านผู้ชมจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนนะครับ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท.
ค่ะจอดห่างจากฟุตบาทนะคะ25 เซนติเมตรคุณชัญญาทำหรือเปล่า
กะให้ดีๆนะ 1 ไม้บรรทัดนะคะ
กะให้ดีๆนะ
อันนี้ต้องอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ
ใช่
25 เซนติเมตรนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาละค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นอื่นๆในแวดวงของยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมอีกมากมายเลยนะคะ ติดตามชมกันได้จาก Speed Update ค่ะ
โตโต้บริษัทผลิตเครื่องสุขภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่น เผยโฉมจักรยานยนต์ที่ใช้แหล่งพลังงานจากมูลสัตว์ รูปทรงเป็นจักรยานยนต์3ล้อ แต่ออกแบบให้ใช้โถชักโครกแทนอานปกติ และมีกระดาษม้วนขนาดใหญ่ที่เป็นพักหลัง สามารถวิ่งได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร ผู้ผลิตหวังว่าสิ่งประดิษฐ์นี้จะทำให้ลูกค้าของโตโต้ตระหนักในการรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อม โดยการผ่านพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่จักรยานยนต์รุ่นนี้เป็นเพียงต้นแบบที่ยังไม่มีแผนจะผลิตในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใด ซูบารุจัดกิจกรรม Subaru Thailand Palm Challenge 2012 ซึ่งได้จัดติดต่อกันเป็นครั้งที่ 5 ในวันที่ 22 กันยายน 2555 เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ ลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เพื่อเฟ้นหา 10 ตัวแทนจากประเทศไทย ร่วมกิจกรรมแตะรถชิงรถในรายการ Media Corp Subaru Challenge The Asian Face Off 2012 ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับสุดยอดรถยนต์ crossover Subaru XV จำนวน 1 คัน โดยผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ www.facebook.com Subaru Thailand Palm Challenge หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 713 3120 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 กันยายน 2555 บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย จัดแคมเปญพิเศษในโครงการ สินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทย ผ่อนชำระค่างวดด้วยอัตราดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือน แบบลดต้นลดดอก พร้อมอนุมัติให้ทันทีภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาดสินเชื่อรถยนต์ สมัครใช้บริการได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมจาก
ค่ะ
Volvo มาฝากคุณผู้ชมนะคะในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะที่โชว์รูมเวิร์นสาขาหัวหมากเนี่ย Volvo เขาได้จัดงาน Volvo VIP Day ขึ้นมานะคะเป็นงานเดียวค่ะที่รวบรวมเอารถ VIP รถทดลองขับรถของผู้บริหารทุกรุ่นเนี่ยมาให้ได้จับจองกันเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
และก็ในงานนี้นะคะสำหรับผู้ที่จองรถรุ่น S80 จะได้จองในราคารถรุ่น S60 สำหรับงานนี้งานเดียวโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ
และในรุ่นของ S40 ก็จะฟรีดาวน์ 0% พร้อมดอกเบี้ย 0% ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
10 ท่านแรกที่มาลงทะเบียนเข้างาน Volvo VIP Day เนี่ยจะได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีด้วยนะคะ และในงานนี้นอกจากได้มาชมรถกันแล้วเนี่ยก็จะมีการเช็คดวงกับหมอดูต่างๆได้ด้วย แล้วก็มีหมอนวดมานวดผ่อนคลายให้ด้วย
ดูรถเพลินๆนะคะเมื่อยแล้วก็ไปนวดต่อแล้วก็กลับมาดูรถกั่นต่อนะคะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากทีเดียวจาก
ใช ค่ะ
Volvo ค่ะ
ค่ะ
และค่ะวันนี้เราจะปิดท้าย Speed News กันนะคะกับภาพรวมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขันจากหลายๆรายการนะคะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยดูแล้วน่าหวาดเสียวมากทีเดียวนะคะแล้วก็รู้สึกเจ็บแทนผู้แข่งขันเลยนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปชมภาพกันค่ะแต่ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ